ซึ่งสารเซซามินนี้นะคะมีผลช่วยให้อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าไปช่วยเสริมยาเคมีรักษามะเร็งค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยทำอะไรไม่แพ้ชาติไทยในโลกนะคะล่าสุดเองค่ะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาค้นพบสารเซซามินสารตัวนี้เข้าไปทําลายเซลล์มะเร็งนะคะค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยละค่ะที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยือ่อและเซลล์ต้นกําเนิดภาควิชาชีวัเคมี คณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สามารถบันทึกภาพถ่ายเซลล์มะเร็งที่กำลังถูกทำลายจากการใช้สารเซซามินได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะคะแล้วก็ยัง,ยงค้นพบวิธีที่ทำให้สารเซซามินที่ไม่ละลายในน้ำสามารถละลายในน้ำหรือว่าเครื่องดื่มได้ทุกชนิดค่ะโดยเฉพาะนักดื่มแอลกอฮอล์ที่ทำให้ลดอาการแห้งลงได้ ทางด้านศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาประเทศไทยคงคุ้นเคยกับคำว่าเซสามินกันมานานแล้วซึ่งสารเซซามินนี้นะคะมีผลช่วยให้อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าไปช่วยเสริมยาเคมีรักษามะเร็งค่ะและล่าสุดทางคณะผู้วิจัยประสบความสําเร็จในการทําให้เซซามินบริสุทธิ์ที่แต่เดิมเนี่ยไม่สามารถละลายน้ําได้กลับมามีคุณสมบัติละลา น้ำนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยจึงทำให้สามารถนำไปประยุกใช้ได้กับเครื่องดื่มต่างๆโดยที่ไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มและลักษณะทางกายภาพเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งผลการทดสอบสารเซซามินที่นำไปปรากฏที่นำไปใช้นะคะปรากฏว่าสามารถไปกระตุ้นเอนไซม์ที่ไปช่วยเร่งการทำลายความเป็นพิษของแอลกอฮอล์ในตับได้เป็นอย่างดีไม่ทำให้เกิดอาการแห้งแล้วก็อาจจะทำให้เมาช้าลงได้อีกด้วยค่ะ อกจากนี้การนําสารเซซามินมาทดสอบกับเซลล์มะเร็งก็พบว่าเซลล์มะเร็งนั้นฝ่อลงแล้วก็หลุดออกจากกันเนื่องจากว่าตัวของสารเซซามินเข้าไปทําลายโมเลกุล PDL1 หรือว่าเกราะป้องกันของเซลล์มะเร็งให้ลดลงด้วยทําให้ผู้ป่วยมะเร็งอาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะเมื่อเรานาเอาเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงที่มีการแสดงออกของโมเลกุล PDL1 บนผิวเซลล์นี่นะครับแล้วก็ T เซลล์มันไม่สามารถไปทําลายได้ พอเราเอาเซลล์ะมะเร็งที่มี PDL 1อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ใส่เซามินนะฮะไม่ว,ว่าจะเป็นเซามินละลายน้ําหรือเซามินท,ท,ที่ที่อยู่ในงาเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเราพบว่าเราไปลดปริมาณของ PDL 1แล้วเนี่ยทีเซลล์พชจฉาทเนี่ยเราแสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับว่า T เซลล์พช,ชาเนี่ยสามารถไปจัดการกับเซลล์มะเร็งให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดกระบวนการอพอ p โทซิสมากขึ้นตายมากขึ้นและหลุดออกจาก การเลี้ยงเซล์ได้มากกว่ามากกว่าที่ไม่มีการใช้เซสมินอันนี้ก็เป็นการยืนยันทางห้องปฏิบัติการนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทําการศึกษาวิจัยในหนูทดลองนะฮะโดยความร่วมมือกับอาจารย์ดเรเลวีวันนะครับที่ภาควิชาชีวเคมีนี่เองนะครับเราได้พิสูจน์แล้วว่าสารสกัดเซสซมินนะฮะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งตับซึ่งจากรายงานผลสุดท้ายนะครับ เร็วๆนี้นะฮะเรากําลังมีข้อสรุปและกำลังเขียนผลงานวิจัยสุดท้ายให้พวกเราได้ทราบกันในเร็วๆว,วันนี้ครับ